พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นโบราณราชประเพณีที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของไทยที่สืบทอดมายาวนาน เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จขึ้นครองราชย์จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เพื่อการสืบราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ กล่าวคือก่อนการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจะออกพระนามพระมหากษัตริย์ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้วจึงออกพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมัยสุโขทัยปรากฏหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในศิลาจารึกหลักที่สองหรือจารึกวัดศรีชุมกล่าวถึงพ่อขุนผาเมือง อภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยมีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต และจารึกหลักที่ห้าจารึกวัดป่ามะม่วง กล่าวถึงพิธีอภิเษกพระมหาธรรมราชาลิไทยและเครื่องราชกกุธภัณฑ์ สมัยอยุธยา หนังสือคำให้การชาวกรุงเก่า กล่าวถึงการนำไม้มะเดื่อมาทำตั่งสำหรับประทับ สงพระกระยาสนานและการถวายเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ สมัยธนบุรีสันนิษฐานว่าทำตามแบบอย่างในครั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเพียงสังเขปเนื่องจากบ้านเมืองขณะนั้นอยู่ในช่วงสงคราม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จผ่านพิภพขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างสังเขป จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาเพชรพิชัย ร่วมกับพระราชาคณะค้นคว้าตรวจสอบตำราบรมราชาภิเษกครั้งแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร แล้วแต่งเรียบเรียงขึ้นไว้เรียกว่า ตำราราชาภิเษกครั้งกรุงศรีอยุธยาสำหรับหอหลวง พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแบบสมบูรณ์ขึ้น พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในแต่ละรัชกาลมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไป ตามแต่พระราชอัธยาศัย ยุคสมัย สภาพบ้านเมือง และเศรษฐกิจในขณะนั้น แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งพระบรมราชอิสริยยศ แห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าอย่างบริบูรณ์ ตามแบบแผนโบราณราชประเพณีสืบมาจนปัจจุบัน